สิครับว่าก่อนที่ท่านนบีจะสิ้นชีวิตเนี่ยท่านนบีพูดถึงใคร วันสุดท้ายของท่านนบีท่านอิบนุมัสอุดกล่าวว่าเมื่อใกล้วันที่ท่านรอซูลจะจากไปได้มีการรวมตัวของซอฮาบะห์อยู่ที่บ้านท่านหญิงไอชาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เหลียวมองดูพวกเราด้วยน้ำตาพร้อมกล่าวว่าขออัลลอฮ์ทรงประทานความสุขให้แก่พวกท่านทั้งหลายฉันขอเตือนพวกท่านให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ขณะนี้ใกล้เวลาที่จะต้องพรากจากกันแล้วใกล้ถึงเวลาที่ฉันจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์สู่สวรรค์อันเป็นสถานที่พำนักอันนิรันดร์เมื่อพวกเขาได้ยินว่าท่านรอซูลกำลังจะจากไปเนี่ยซอฮาบะห์ก็ต่างส่งเสียงร้องไห้พลางรำพึงรำพันว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลของพวกเราท่านคือดวงประทีปของพวกเราท่านคือศูนย์รวมจิตใจของพวกเราเมื่อท่านจากไปแล้วเราจะพึ่งใครท่านนบีบอกว่าฉันทิ้งไว้ให้พวกท่านแล้วซึ่งทางที่สว่างไสวและได้ทิ้งไว้ซึ่งสองสิ่งซึ่งเป็นข้อตักเตือนก็คือกุรอานและสุนนะห์และหากหัวใจของพวกท่านแข็งกระด้างหรือดื้อดึงพวกท่านจงทำให้มันนิ่มนวลด้วยการพิจารณาถึงความตายท่านรอซูลล้มป่วยในเดือนซอฟัรท่านป่วยอยู่เพียง18วันอาการก็เริ่มหนักขึ้นนะครับอาการเริ่มแรกก็คือท่านปวดศีรษะเมื่อถึงวันจันทร์ในต้นสัปดาห์อาการป่วยของท่านก็เริ่มหนักขณะนั้นเป็นเวลาเดียวกับที่ท่านบิลาลเนี่ยกำลังทำการอาซานอยู่เมื่ออาซานเสร็จแล้วเนี่ยท่านบิลาลไปยืนอยู่ที่ประตูบ้านของท่านรอซูลพร้อมกับให้สลามท่านหญิงฟาติมาห์กล่าวว่าท่านรอซูลกำลังพะวงอยู่กับตัวเองท่านบิลาลจึงเดินเข้าไปในมัสยิดด้วยความรู้สึกที่ไม่เข้าใจคือไม่เข้าใจในคำพูดของท่านหญิงฟาติมาเมื่อใกล้อรุณรุ่งซึ่งหมายถึงเวลาซุบฮีจะจากไปท่านบิลาลก็ไปยืนหน้าบ้านของท่านนบีอีกครั้งได้กล่าวสลามเหมือนครั้งแรกซึ่งครั้งนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินเสียงบิลาลจึงกล่าวว่าจงเข้ามาเถิดบิลาลเอ๋ยขณะนี้ฉันกำลังพะวงอยู่กับตัวเองอาการป่วยของฉันยิ่งทวีขึ้นโอบิลาลท่านจงบอกให้อบูบักรนำละหมาดไปก่อนท่านบิลาลได้เอามือกุมศีรษะและเดินออกจากบ้านของท่านนบีพร้อมกับกล่าวว่าเราหมดหวังโอแม่ของฉันทำไมแม่ต้องให้ฉันเกิดมาด้วยเมื่อท่านบิลาลเข้ามาในมัสยิดอีกครั้งหนึ่งก็ได้กล่าวกับท่านอบูบักรว่าท่านรอซูลได้มีคำสั่งให้ท่านทำหน้าที่เป็นผู้ละหมาดซึ่งในขณะนี้ท่านรอซูลกำลังพะวงอยู่กับตัวของท่านมากท่านอบูบักรก็ผินหน้าไปมองที่เมียรอบของท่านท่านมิได้เห็นท่านนบีมุฮัมมัดยืนทำหน้าที่ของท่านเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาท่านอบูบักรทรุดตัวลงกับพื้นไม่สามารถประคองตัวเองยืนนำละหมาดได้นะครับท่านร้องไห้เสียงดังเลยทำให้มุสลิมที่รอการละหมาดจากท่านอบูบักรต่างได้ร้องไห้ตามกันความโกลาหลเกิดขึ้นครับเสียงร้องไห้ระคนกับเสียงถามไถ่ถึงท่านรอซูลท่านรอซูลได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้มารอละหมาดก็เลยถามท่านหญิงฟาติมาว่าเสียงอะไรจากที่ไหนนางบอกว่านั่นเป็นเสียงของบรรดาพี่น้องมุสลิมที่รอการละหมาดเพราะวันนี้พวกเขาไม่มีท่านนำในการละหมาดท่านรอซูลได้เรียกท่านบรรดาซอฮาบะห์เข้ามาใกล้ๆนะฮะบอกให้พยุงท่านนบีเนี่ยเข้าไปในมัสยิดหลังจากเสร็จสิ้นการละหมาดท่านรอซูลก็หันมา ถึงหาซอฮาบะห์แล้วก็บอกว่าโอ้พี่น้องมุสลิมทั้งหลายฉันขออำลาท่านทั้งหลายตามพระประสงค์แห่งพระผู้เป็นเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์วันนี้เป็นวันอาคิเราะห์วันแรกของฉันและเป็นวันสุดท้ายแห่งดุนยาของฉันและท่านก็ค่อยๆพยุงร่างของท่านเนี่ยเดินกลับบ้านหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ได้ส่งวาฮีให้มาลาอิกะห์ลงมาพบท่านนบีประจำแรงร่างมาหาผู้ที่เป็นที่รักของท่านนบีเข้าไปในบ้านแล้วคราวนี้ท่านรอซูลเนี่ยไม่อนุญาตนะครับท่านอย่าได้เข้าไปจงกลับมาแล้วมาลิกิลมุตเนี่ยก็ได้ลงไปจำแรงเป็นชายอาหรับชนบทมาลิกิลมุตเนี่ยนะครับไปถึงก็ได้กล่าวว่าขอความสันติสุขจงประสบแด่ครอบครัวของท่านนบีแล้วก็กล่าวถามว่าอนุญาตให้ฉันเข้าไปไหมท่านหญิงฟาติมาบอกว่าโอ้อับดุลลอฮ์ท่านรอซูลุลลอฮ์กำลังป่วยหนักมาลิกินเมาต์นะครับก็ได้ให้สลามอีกครั้งเป็นสำนวนเดิมซึ่งในครั้งนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามท่านหญิงฟาติมาว่าใครมานางตอบว่าชายชาวชนบทคนหนึ่งได้มาหาท่านซึ่งฉันได้บอกเขาแล้วว่าท่านป่วยปรากฏว่าชายผู้นั้นก็ได้มองมายังฉันจนเนื้อตัวของฉันนั้นสั่นสะท้านเพราะความหวาดกลัวอีกทั้งหัวใจเต้นระรัวจนผิวกายของฉันนั้นเปลี่ยนสีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ถามนะว่าลูกรู้ไหมว่าเขาเป็นใครนางตอบว่าไม่รู้เขาคือผู้พิชิตความอร่อยผู้สยบความอยากผู้ทำให้ต้องพลัดพรากผู้ทำให้ครอบครัวอยู่ในอาการโศกเศร้าท่านหญิงฟาติมาก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นนะครับโอ้บิดาของฉันท่านกำลังจะจากไปแล้วหรือวันนี้เป็นวันซึ่งจะไม่มีวะฮีประทานมาอีกแล้วเป็นที่ท่านจะไม่พูดกับลูกอีกแล้วเป็นวันที่ลูกจะไม่ได้ยินเสียงสลามจากท่านอีกแล้วท่านรอซูลได้กล่าวว่าโอ้ลูกรักอย่าร้องไห้ลูกเป็นคนแรกจากครอบครัวของเราที่จะติดตามฉันไปจากนั้นท่านก็อนุญาตให้ท่านมาลิกินเมาต์เนี่ยนะครับได้เข้าไปมาลิกาบอกว่าขอความสานติจงประสบแด่ท่านเถิดท่านนบีได้ตอบรับสลามและท่านก็เช่นเดียวกันท่านรอซูลุลลอฮ์ได้เอ่ยถามว่าท่านมาเพื่อเยี่ยมหรือมาเพื่อปลดวิญญาณของเรามาเลกาตอบว่าทั้งเยี่ยมและปลดวิญญาณหากท่านอนุญาตหากท่านไม่อนุญาตฉันก็จะกลับท่านรอซูลได้ถามมาเลกาว่าท่านยิบรออีนอยู่ที่ไหนมาลิกินมูดนะครับก็ตอบว่าอยู่บนฟากฟ้าชั้นที่หนึ่งบรรดามาลาอิกะห์ทั้งหลายกำลังทำการปลอบขวัญและให้กำลังใจอยู่สักครู่หนึ่งท่านยิบรออีนก็ได้มานั่งเคียงข้างท่านนบีท่านนบีก็ได้ถามยิบรออีนว่าโอ้ยิบรออีนท่านรู้ไหมทุกอย่างกำลังจะจบสิ้นแล้วนะท่านยิบรออีนบอกว่าฉันรู้ดีโอ้ยรอซูลุลลอฮ์ท่านจึงได้ให้ยิบรออีนเนี่ยบอกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในบางขั้นตอนหลังจากที่ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วท่านยิบรีนกล่าวว่าขณะนี้ประตูแห่งฟากฟ้าทุกชั้นเปิดหมดมาเลกาทั้งหมดเข้าไปยืนรอรับดวงวิญญาณของท่านอีกทั้งประตูสวรรค์ทั้งหมดก็เปิดอยู่ท่านรอซูลกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์แล้วถามต่อไปว่าแล้วอุมมะห์ของฉันจะอยู่ในสภาพใดหลังจากพวกเขาไม่มีฉันแล้วโดยเฉพาะในวันกิยามะห์พวกเขาจะเป็นยังไง ท่านยิบรินบอกว่า พระผู้เป็นเจ้าทรงห้ามไม่ให้ศาสนทูตท่านใดก็ตามเข้าสวรรค์ก่อนท่าน ห้ามไม่ให้ประชาชาติของบรรดาศาสนทูตท่านใดเข้าสวรรค์ก่อนท่าน ท่านรอซูลกล่าวว่าขณะนี้ฉันสบายใจแล้ว ท่านได้หันไปพูดกับมาลิกินมูดนะครับบอกว่าจงเข้ามาใกล้ๆฉัน มาลิกินมูดปฏิบัติตามแล้วก็เริ่มถอดวิญญาณของท่านนบี เมื่อมีวิญญาณเนี่ยมาอยู่ตรงสะดือท่านรอซูลได้พูดกับยิบรออีลว่าฉันเจ็บเหลือเกิน เมื่อยิบรออีลได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับผินหน้าไปทางอื่น ท่านรอซูลกล่าวแก่ยิบรออีลว่าท่านไม่อยากมองหน้าฉันแล้วหรือ ท่านยิบรออีลตอบว่าโอ้ที่รักของอัลลอฮ์ใครกันที่จะมีจิตใจเข้มแข็งพอที่จะมองหน้าท่านได้ในขณะที่ท่านกำลังเจ็บปวดอย่างนี้ ท่านอานัสบินมาลิกกล่าวว่าเมื่อวิญญาณของท่านนบีเนี่ยเลื่อนมาที่หน้าอก ท่านได้กล่าวเตือนเรื่องละหมาดและสิ่งต่างๆที่ท่านครอบครอง ท่านพูดซ้ำไปซ้ำมา ท่านพูดถึงอุมมะห์อย่างเราเนี่ยจนสิ้นเสียงเลย ท่านบอกว่าอุมมะตี ประชาชาติของฉัน ประชาชาติของฉัน